หมู หมูอุดอุดหมูอุดอุด อิหยังแน่นี่ หนูอิหยังนี่ นี่หนูพร้อมปะ
หนูแกสบี้
กินผักบุ้งว่ะ โอ้ยไปละ มาแล้วผักมาแล้วเอาวะ
เอาไหม
โอ้หมูหมูหมูอุดอุด กินหยังกินหยังหมูนี่ หมูกินหยังนี่กินหยังนี่กินหยังนี่ โอ้ระวังมือเด้อ ไปให้โต๊ะให้โต๊ะให้โต๊ะหน่อยมันอยู่ถึงมือ บ่ได้จ่อย <laughs> เดี๋ยวค่อยเอา อยู่ถึงมือเด้อ กินผักดีว่ะ ให้หนูให้หนู เออเอาบ่เนี่ยเอาบ่เนี่ยอุ้ย แซ่บเลยว่ะ แสบจมูกเลยว่ะ อุ้ย ยังกระต่ายว่ะ
ไม่กัดหรอก เห็นไหมนี่
<laughs>
กระต่าย เหรอ ดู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 ที่เขาให้กระต่ายนะ ตาย หนูไม่เอามือจับ ไก่ เออ ไม่เอามือจับ กุ๊กกุ๊ก ไปดูไปดูกับพี่แก้วหนูขอกับแม่ต่ายเอานี่เอาลูกเอาหนูเอาไปให้ไปเอาให้ไปเอาให้ไป เอา
ไปให้ยังอีก
เห็นไหมนี่ดูมาดูพี่นโมเอาให้เร็ว
เมียโมโมยังนี่แกะ เห็นไหมแกะนี่ไหมนะโม กินแต่ผักเลยป่ะ อะไรนี่ตัวยังนี่ เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยเอ้ยขอแน่ขอแน่มันว่ะ ให้น้องน้ำแน่ วางมือเด้อเฮ้ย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  แกะแพะ <laughs> โอ้ยแต่หิวแต่ เอาข้อติดอะไรบ่นะโม กูบอก เขาเน่าเลยวะ ยังไง หมดยังนะโม
เป็นขี่รถไปขี่แล้ว ไม่ค่ะ
หมดยัง หนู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  นั่นหนูไหม หนูนี่ยังหลายโต นั่งนั่ง นั่งลงนั่งลง นั่งนั่งนั่งให้หนูให้มันหมดเลย เออมันน่ารักดีโอ้โหโอ้ขอ ขอขอขอไปแล้ว จิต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  <laughs> เออนั่งอยู่นี่ละ <laughs> หลายตัวดีครับว่ะ ระวังมือเด้อ ไปละไปไปเลยไปไปเลยเออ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 แย่งกันละเอ้ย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  ให้เห็นหมดเลย เออมึงดีว่ะหนูอุ้ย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 
ไก่ค่ะแม่ไก่
ไก่ญี่ปุ่นปะ ไก่ยัง ไปเมืองไก่ เมืองไก่ปะ เมืองไก่แก่ไปไก่ปลา ปลาไก่ปลากินมาผัก ไก่ง่วง ก็ออกปะ ไปเมืองไก่แก่ปะ
เอาให้หนูหมดเลยบ่
ฮะให้หนูหมดเลยบ่วะติไปเบิ่งติล่ะ อุ้ย ไก่หยังวะคือห้อง
อยู่ทางนี้มา
นี่มันไก่มากินบ่เนี่ย
มาดูเลยมาดูทางนี้
ไก่อิหยังนี่
มาดูริมน้ำลูกมาดูริมน้ำค่ะ
<laughs> เออกระจอกกระจอกดีแต่ว่า
ตา เดี๋ยวตามไปค่ะเดี๋ยวตามไป
หมดยังหนู คุณแม่ไปให้หมดให้หนูไป
ใกล้ยังครับใกล้ยังครับใกล้ อ๋อ บ่เลี้ยวไปอ๋อเห็นมัน แต่ชิวกี่ญี่ปุ่น
ไป ไก่ญี่ปุ่นสวยงาม
โอ้ยรู้เลย
ไปหายังอีกหายังอีก
เดี๋ยวนะ
ไปให้หนูก็ไป ให้หมดเลย หนูบ่ทันอิ่ม <laughs> โอ้โห นั่งลงนั่งลง เออเออหนูหน่อยหนูหน่อย เอาแย่ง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  อ๋อ ออกกล้องไหนออกกล้องไหน อ๋อ กินดีแต่ว่า โอ้โหคือรวดเร็วแท้ อ๋ออีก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 โอ้ยเฮ็ดหยังกันมัน แย่งกันบ่ เอาให้ตัวไหนตัวนั้นขึ้นทางหลังทางหลังทางหลัง ม่วนเลยว่าให้หนูอันสุดท้ายตัวนี้ไหม ล้างมือเด้อ
ลาบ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 
เรียบร้อยครับหมดเกลี้ยงหมดเกลี้ยง
มันตัวขาวดีเป็นแต่ลาบแซ่บ
หมดเกลี้ยงหมดเกลี้ยง เฮ้ยเฮ้ยระวังเลย มดถอยถอยถอย ไปล้างมือออก ล้างมือ
หลายอยู่